เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว จำนวน หก นาย ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือประชาชน ผู้ประสบภัยจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ในพื้นที่วัดบ้านดา ตำบลตาตุม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ภารกิจในครั้งนี้ นอกจากการสำรวจความเสียหาย และให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นแล้ว ยังได้มอบน้ำดื่มนทพจำนวน สองร้อย ขวด ให้แก่ผู้ประสบภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และเป็นขวัญกำลังใจให้ประชาชนในช่วงเวลาที่ยากลำบาก โดยทหารพัฒนายังคงยืนหยัดเคียงข้างประชาชน พร้อมช่วยเหลือทุกเมื่อเมื่อเกิดภัยพิบัติ เพื่อความปลอดภัย และความเป็นอยู่ที่ดีของพี่น้องคนไทย ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สิบโทวิชาญแสงสี เรียบเรียงข่าว จ่าสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบ